คนถามมาเยอะน้าเคยแห้วไหม
ว่า เคยแห้วไหมครับมาดูนะครับในกล่องมีอะไรบ้างคันเวทเท่าไหร่ดีครับคันครอบคลุมนะอันนี้จากประสบการณ์ความเจ็บปวดของผมนะ
เออ
ผมก็สรุปมาว่าคันต้องอยู่ใน เอ้ยนี่ไงโอ้โห อีแล้วโอ้ยโดน สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่านเช้านี้ที่อเมซอน 6:30 วันนี้ผมจะพาไปตกกระพงวันหยุดพิเศษนะครับเป็นวันพฤหัสที่3มิถุนาได้เวลาออกหากระพงกินแล้วผมจะพาไปที่บ่อบางนานเขาเปิดทุกวันค่าบริการการปล่อยปลาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟัง กินกาแฟชื่นใจเจอกันที่บ่อ ถึงแล้วนะครับไงโอ้นม
สบายสบาย
ร้อยวันพันปีไม่เจอกันไม่ได้มานานนะครับนี่เขาปรับปรุงแล้วนะนี่เป็น
เออดัง
CEO บ่อของแท้นะป๋าสอบถามราคาค่าคันตอนนี้เป็นไงฮะ
399 บาท
399 บาท
ต่อคน
ทุกวัน
ครับทุกวันครับต่อคนครับ
ต่อคน เปิด 8 โมง
ถึง5 โมง
ถึง 5 โมงเย็นปล่อยปลาโดยรวมแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งตกประมาณสักกี่โลได้
250ขึ้น
250 ขึ้น
อังคารกับวันพุธเราก็จะปล่อย50 50นะครับ
50 50 เป็น 100
แล้วก็พอวันศุกร์เราจะปล่อย100พอเย็นวันเสาร์เราเปิดอีก 50 นะฮะ
โอ้ก็เท่ากับ ทั้งอาทิตย์คือ250 โล
ถ้า 250 โลแต่ถ้ามีพิเศษมาเราก็จะแจ้งเนี่ยอย่างวันนี้เรามีพิเศษเราเปิดเมื่อวานนี้ตอนเย็นเราเปิดให้อีก50
แต่ปล่อย โอ้ เมื่อวานเพิ่งปล่อยไป50
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับที่นี่เขาก็มีเนี่ยนะเครื่องสแกนนะครับ สแกนอุณหภูมิก่อนนะ ก็คือตามนโยบายนะแล้วมาลงชื่อนะครับลงชื่อที่นี่ไม่หนาแน่นนะครับเพราะว่ามันเปิดทุกวันที่นี่390ตลอด
ครับ 399
นะเพราะว่าเปิดทุกวันนะครับบ่อที่ก็เปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะค่าคันแรงหน่อยนะครับแต่ปลาก็จะรวม นะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟิลเนี่ยแล้วแต่เรามาเจอวันที่มันกัดดีหรือเปล่านะครับนะหลายท่านนะครับสงสัยนะ บังคับ จะมาตกปลากระพงนะจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับผมไม่เคยตกเลยอย่างผมเนี่ยวันเนี้ยเอามาชุดเดียว นะครับชุดเดียวเวทเท่าไหร่ดีครับที่มันครอบคลุมโอ้โหนี่คำถามวันนี้แบบเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับที่ผมเอามานะ
ๆมีคนถามมาเยอะน้าเคยแห้วไหม
ว่า เคยแห้วไหมเป็นคำถามที่ดีนะผมจะตอบเลยว่ากูแห้วประจำ
เออ
<laughs> ขออภัยที่พูดจาไม่สุภาพนะเพราะว่าแบบคำว่าแห้วนี่มันแบบมันเจ็บปวดยังไงมันก็ต้องเจอไม่เคยแห้วเลยก็อาจจะตกประมาณเดือนละครั้งเลย <laughs> นั่นแหละคือประสบการณ์ถ้าคนตกบ่อยจะต้องเจอถ้าไม่เจอเนี่ยโอ้โหโคตรมหาเทพ <laughs> ดูกันนะครับว่าผมเอาอะไรมาบ้างนะนี่เองนะกล่องเหยื่อเล็กๆนะครับในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครีมนะครับครีม1อันนะครับถ้าว่ามีนะครับที่หนีบปลา นะถ้ามีนะครับมาดูนะครับในกล่องมีอะไรบ้างส่วนตัวนะครับจากประสบการณ์ที่เจ็บปวดนะครับผมสรุปของผมมาแล้วนะครับกระดี่นะครับกระดี่ต่างๆ นะครับของผมก็คือกระดี่สปายนะครับเหยื่อปลั๊กนี้ก็หามาสักตัว2ตัว นะครับตัวที่เรารู้สึกว่ามันใช่เวลาเจอตัวที่กัดนี่เราก็จะรู้สึกว่าอันนี้แหละใช่อะไรเงี้ย ไปไหนได้แม่งกัดทีเดียวแหละแล้วก็ไม่กัดอีกต่อไป <laughs> ปลายางอีโต้นะครับก็เลือกแบรนด์เลือกยี่ห้อไอ้ที่เรารู้สึกว่ามันใช่ นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นอีโต้นะเห็นไหม ผมจะใส่ 3.5 กรัมนะครับ 3.5 กรัมยืนพื้นเลยนะ ถ้าบ่อน้ำลึกหน่อยถ้าเราไปบ่อน้ำลึกก็เปลี่ยนเป็นสัก5กรัมนะครับก็จะกอแบบวนๆนะครับทั้งวันเก็บนะครับ จะไม่มีชุดน้ำเช้านะครับวันนี้ผมเอามาไม่มีนะผมเอามาแค่กล่องนี้กล่องเดียวปลายางที่ใส่หัวเล็กๆนะครับหัวนี้คือหัวจิกอีโต้นะครับ2กรัมมีเหยื่อจำพวกเหยื่อยางเล็กๆนะครับอันนี้ไปเลือกซื้อเอานะครับตามแบรนด์เป็น2กรัมนะครับผมจะใช้ยืนพื้นที่2กรัมนะครับเหยื่อเล็กๆนะเนี่ยมีแค่นี้เองอ่ะก็ดีนะครับไปเลือกเอานะครับแบรนด์ที่ชอบ ปลั๊ก นะครับเลือกเอาปลั๊กที่ใช้อยู่ก็ใช้ขนาดประมาณสัก 4.5 เซนนะครับ 3.5 เซน 5 เซนเนี่ย จะเป็นที่ยืนพื้นนะครับกับปลายางนะปลายางไปเลือกเอานะครับ หัวจิก ก็2ไซส์พอนะครับ 3.5 2 กรัมนะครับหรือจะแล้วแต่ก็ได้นะแต่สำหรับมือใหม่ก็คือยืนพื้นไปเลยได้นะ กับ เหยื่อยางที่มันเล็กๆนะครับที่เขาเรียกว่ากาแลน อ่ะมีแค่นี้นะครับเห็นไหม มีไม่เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่จะเริ่มต้นนะอันนี้ก็ถือว่าเยอะนะแต่คนเริ่มต้นจริงคือปลายางกออย่างเดียวเลยก็ได้ นะจบไปนะครับเหยื่อวันนี้ผมเอามาแค่นี้เป๊กรอกคัน นะบังคับขอชุดที่มันแบบว่าครอบคลุมนะอันนี้จะทำให้ดูเลยนะครับวันนี้ผมเอามาชุดเดียว นะครับรอก นะครับรอกอันนี้ที่เห็นนี่เป็นรอกไดว่าอัลฟาแอร์ นะครับไดว่าอัลฟาแอร์นี่คือมันค่อนข้างจะทำมาให้ตีเหยื่อที่มีน้ำหนักเบาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่2กรัม ขึ้นไปนะครับ อาจจะตีได้นะครับส่วนว่านาเริ่มต้นใหม่ก็คือรอกอะไรก็ได้นะ เอาตามที่เรามีทุนซื้อได้ นะครับเพราะว่ามันตีได้อยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วรอก ถูกรอกแพงตีเหยื่อน้ำหนัก3กรัม2กรัมได้อยู่แล้วนะครับมันอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างเราก็ต้องใช้สายที่เล็กลง นะครับสายที่เล็กลงนะครับแล้วก็เปิดหน่วงเนี่ยให้น้อย ทีนี้ความยากก็คือการคุมไม่ให้ฟู่อันนี้เราต้องฝึกนะครับถ้าว่ามีงบมีอะไรก็ซื้อไอ้ที่มันตรงรุ่นนะครับไปเลยนะครับตีเหยื่อเบาได้ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือทุกรอกตีเหยื่อได้หมดนะครับเพราะว่าระยะทางบ่อเนี่ยตกกระพงอ่ะบ่อมันไม่กว้างไปข้ามฝั่งนะสุดท้ายนี่มากัดอยู่ปลายตีน นะครับปลากระพงนะครับมันเป็นบ่อปลากระพงขังมันวนรอบอยู่แล้วนะครับอันนั้นเราไม่ต้องซีเรียสเนี่ยรอกชุดเนี่ยคือที่เห็นคือที่ไปตกปลาช่อนคลองนั่นแหละอันเดียวกันเลยไม่เคยทำอะไรเลย 0.8 นะครับ ก็เป็นของดูราคิงนะครับเฮกซ่านะครับถัก6นะอันนี้บอกได้นะอันนี้เขาให้ผมมานะครับช็อกก็20 ปอนด์เหมือนเดิมนะครับตกปลาคลองนะเพราะว่าปลาพงมันแค่ไซโลนะมันไม่ได้ปลาใหญ่นะครับแค่นี้ก็พอคัน weight เท่าไหร่ดีครับคันครอบคลุมนะอันนี้จากประสบการณ์ความเจ็บปวดของผมนะ ผมก็สรุปมาว่าคันต้องอยู่ใน เลขตัวหลังอ่ะ ให้เป็น max 12คือเหมือนกับเราไปซื้อคันเนี่ยมันจะมีอะไรอ่ะ3-8 4-10
62
5-12 6-12ไอ้คำเลขตัวหลังเห็นไหม3-10เนี่ยเลข10เนี่ยคือเลขหลังเห็นไหม
12คือโคน
6-12คือเลขหลังอ่ะคือ12ก็คือมันจะบอกปอนด์นั่นแหละ ปอนด์ของแรงดึงของมันนะครับผมก็จะให้จำง่ายๆก็คือให้จำเลขตัวหลัง12นะครับต่อให้เลขหน้าเป็นอะไร3-6 3-12 4-2คือข้างหลังเป็น12นะครับก็จะถือว่าเป็นคันครอบคลุมนะครับครอบคลุมสำหรับผมนะปลาเล็กยันปลาสัก
2 โล
2 โล2โลเนี่ย3โลนี่คือได้เนี่ยคันเนี่ยจะตีได้หมดเลยตั้งแต่2กรัมนะครับถึงประมาณสัก20กรัมอ่ะตีได้สรุปแล้วครอบคลุมก็คือของผมคันเวทข้างหลังคือแม็ก12นะครับ52 62 42ประมาณเนี้ยนะครับรอกก็แล้วแต่นะครับแต่สายข้างในให้เป็น 0.8 นะครับ 0.8 ถึง PE 1นะครับอยู่ที่ความมั่นใจในตัวสายนะครับถ้าเราไม่มั่นใจว่าสายมันจะรับไหวไหมก็ใช้เบอร์1นะครับ PE 1ช็อคหน้า20ปอนด์นะครับถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะรับได้ไหมก็ใช้สัก30ปอนด์ นะครับเคลียร์ เหลืออีก3นาทีตื่นเต้นมากเลยอ่ะดูตาตื่นเต้นมากเลยอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวดูกันนะครับวันนี้เต็มที่ใกล้ได้เวลาแล้ว นะเดี๋ยวก็จะใช้ ปลายางอิโต้นะครับหัวจิก 3.5 กรัม นะครับเป็นหัวจิกอิโต้นะครับไม่มีตะเบ็ดล่างนะครับเหยื่อยางอิโต้นะครับที่ว่าไปตกปลาช่อนก็นี่แหละ นะครับ 2.5 นิ้ว เบรกยังไม่ต้องตึงมากนะครับตกปลากระพงเพราะว่า ปลากระพงนี่มันอ้าปากใหญ่อยู่แล้วนะเป็ดจิกปุ๊บนี่มันทะลุเลยนะครับทะลุแก้ม นะครับไม่ต้องเปิดเบรกตึงนะครับถ้าตึงนี่เผลอวัดทีเดียวขาดเลยนะ สายช็อคเข้าไปข้างในปากมันเนี่ยอาจจะขาดในทีแรกเลย นะครับก็เลยไม่ต้องตั้งเบรกหนักนะ แล้วเดี๋ยวพอลาโดนแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยปรับเบรกเข้านะครับตอนเยอะเข้าสบายอ่ะเริ่มแล้วนะ ก็อย่างนี้นะ กอช้ากอเร็วก็ว่ากันไปนะครับ สลับเร็วสลับช้านะครับอันนี้ไม่ตายตัวนะ หาปลาให้เจอนะแค่นั้นเองนะ แต่นั่งอยู่กับที่ก็ได้นะเพราะว่าปลามันก็วนเวียนนะครับขึ้นแล้วนะสองบ่อเลยนะ สองตัวเลยนะหลังบ่อนู่นนะ อู้แม่งขึ้นริมตลิ่งนะ ถ้าอย่างนี้ต้องเดินนะ ป่าอยู่หลังนะ ที่เสียมาเลยโอ้โดนอีกแล้วนะ คนเดิมเลยนะมุมเดียวกันเลยนะครับตัวที่สองนะเห็นไหม กัดใกล้ด้วยนะกัดริมตลิ่งฝั่งนู้นนะครับ กัดไม่ไกลนะริมตลิ่งฝั่งนู้นนะ เขาเปิดทุกวัน นะครับปลาที่ปล่อยไปมันก็ จะค้างสะสม นะมันก็ไม่ได้โหยหาเท่าไหร่นะเราต้องหาตอนมันให้เจออย่างเดียว โอ้ยเนี่ยหนึ่งเดือนแล้วนะ
บางวันนี้ตั้งเป้าไว้กี่ตัวครับ
โอ้โห <laughs> ไม่อยากจะพูดเลย
บางรอดแล้วนะ
โอ้โหเสียงดังเลยมึง ลางเห็นหน้ามาเอ้ยฟ้านี่หว่าไม่แดกดีกว่า <laughs> ไม่ต้องเก่งนะครับสำหรับมือใหม่นะมาได้เลย
บางปลากระพงตกง่ายอ่ะ
นะครับ คือเราไม่ได้เหงาอยู่คนเดียวหรอกนะ คนที่ว่าไม่ได้เป็นเพื่อนเราก็เยอะนะ คนได้ก็ไม่เยอะหรอก คนแบบว่าฟุกๆอ่ะ <laughs> โอ้ ลองไปลุ้นฝั่งนู้นดูนะครับช่วงนี้ต้องรีบนะ ช่วงนี้ต้องรีบเดินนะครับ เดินเข้าไปก็มีมารยาทนะครับไม่ใช่ไปเสียบเขาเลยอย่างนั้นนะครับ <laughs> กว่ามาถึงก็หมดแล้วตรงเนี้ย ทอนอีกตัวแล้ว โอ้โหสองแล้วพอแล้ว นอนได้ละ
แก
นะสู้แดด
ไม่เห็นเอาเปยวนมาด้วย
<laughs> แล้วกัดไม่ไกลด้วยนะกัดอยู่แต่แถวเนี้ย
ใช่
ริมเนี่ยนะ
วัดว่าไว้หลายทีใกล้ๆเนี่ยโอ้
มาลุ้นฝั่งนี้นะมันกัดอยู่ใกล้ๆฝั่งนี้นะ โอ้นี่ไงโดนเลยเต็มๆเลยนะเห็นไหม เอ้ยข้างๆเลยเพิ่งขึ้นไปตะกี้นะ ขึ้นไปตะกี้โดนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรฟังไม่
โอ้สุดครับ
ผมช้อนผมช้อนเองไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
สุดมาแล้ว
เอา โอ้ปลายังอยู่
กระดกกระดกนะ
บอกให้เยอะๆปลาไม่ใช่ปลาเรา
<laughs> กระโดดกระโดกนะทอนกระโดดกระโดกอย่างนี้นะ8 โมง 8:20นะเพิ่งผ่านไป20 นาทีนะครับคนได้นี่3-4 ตัวแล้วนะตรงเนี้ยเสื้อฟ้านะเสื้อฟ้าได้ตัวละ
สองตัว
3เนี่ย4 3 ตัวนะได้ขึ้นมา3นะหลุดไปตัวหนึ่ง
สามสามสี่ได้สาม
โอ้โหเห็นไหม กอเฉยๆนะกอเฉยๆเลย นะครับจังหวะมาเจอก็โดนนะ นี่นะได้แล้วนะ นี่ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะ โอ้ยอมเลยนะ หมานจัดเลยนะอุ้ย โดนเฉยเลย อ้าวหลุด
บอกช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
เฮ้ยปลากัดไงครับนะ
กินปลายโพ
เฮ้ยนี่ผมผิดเลยเนี่ย เฟี้ยวอ่ะโอ้โหโดนแล้วโอ้โหแป๊บ
ผมไม่ได้วัดเลยเมื่อกี้นี่
แป๊บแป๊บเนี่ยเดี๋ยวแล้วนะ
นี่อยู่เอ้า
เหยื่ออยู่นิ่งๆ
นึกว่าเกี่ยวกับน้ำบัง
เอ้ยนี่ไงโอ้โห
ระวังเห็นว่าโดน
แม่งแป๊บจริงอ่ะ
เดี๋ยวหลังนะหลังนะหลังนะ
แป๊บ แป๊บนี่เหยื่อหายไปเลยเนี่ย
อุ้ยแป๊บครับเนี่ย
หลังนะหลังนะหมาเดินตัวนะ
โอเคหมา
เอาน้ำไม่เอาไปผมเหรอ <laughs> โอเค อุ้ยบาดใจแล้วว่ายกนิ่มๆเลยนะเบาๆเลยนะแม่ เข้าเต็มเลยนะแป๊บทีหนึ่งนะหลุดนะครับ เรียบร้อยนะแมงโตนะครับ2 นิ้วครึ่ง รอดแล้วบายใจ แล้วเต็บแล้ว เต็บแป๊บเต็บแป๊บ ไม่ไกลด้วยนะประมาณสัก 5-6 เมตรเองนะอยู่อย่างนี้นะ ปล่อยทิ้งเลยนะ คือปล่อยเฉยๆเลยนะอยู่เฉยๆแล้วก็กระดก มันเก็บกินนะมันไม่ล่านะไม่วิ่งล่า
ไม่รีบ หลังนะหลังนะหมานั่งหลังตัวนึง
เอาวัดให้ร้องเลย
แสดงว่าแท็บนี่คนละตัวเลยนะครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับปลาขึ้นไปเยอะอยู่นะ โอ้น่าจะมี20 กว่าตัวแล้วอะขึ้นไปอะ เอ้าโดนอีกแล้ว เห็นไหม เห็นไหมนะวันนี้ในตัวที่5ได้แล้วนะ5 ตัวแล้วนะคนเดียวนะ แค่ช่วงเช้านะครับครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงเช้าหมานมากเลยนะ ถือว่าแบบฝีมือมากนะครับจับจังหวะเจอ นะครับ <coughs> กินแบบอมเลยนะเต็มเลย โอ้สุดยอดตัวเท่าไหร่ครับนะ ตัวที่4นะ
หลุดไปสอง
หลุด2ได้4 โอ้ กี่ตัวแล้วครับ
4 5 แล้วครับ
4 5 ตัวโอ้ยมันน้ำมัน นี่วันสิงปะเนี่ย นะมันไม่มีวันสิงนะครับบ่อที่นี่คือเขาเปิดทุกวัน นะครับ เปิดทุกวันซิงทุกวัน <laughs> เนี่ยถ้ามาวันที่ว่ามันเจอตัวนะครับโอ้โหเนี่ยรวยไหม5ตัวครึ่งชั่วโมงนะ5ตัวแล้ว ทองกี่ตัว4 <laughs> โอ้4ตัว5ตัวบ้าจริง นะผมได้ตัวหนึ่งแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวปลาตาย ร้อนจัดไม่ใส่กระชังนะ เดี๋ยวต้องเอาปลาไปใส่ก่อนนะ ไม่ได้นะเดี๋ยวถึงบ้านบูด <laughs> อีแล้วโดนก่อนไง เนี่ยกระตอกกระตอกนะ
ต้องให้ชี้
กระตอกกระตอกนะ เรียบร้อยตัวที่สองว่าจะเดินกลับอยู่เลย <laughs> ว่าจะเดินไปเอาปลาไปเก็บนะกระดกกระดกนะเบาๆเบาๆเลยนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ดูดตึ๊บ นะครับนะ นี่นะโตนะครับ 2.5 2.5 นิ้วนะครับแล้วก็2 2 <laughs> แค่นี้ผมสบายใจแล้ว <laughs> ผมแบบสายชิวอ่ะ นอนได้นะ ต้นไม้ให้ผูกเปด้วยนะ ไม่ไหวนะเดี๋ยวปักหลักก่อนนะ ก็อย่างหนึ่งนะครับถ้ามีร่มก็พกมาได้ นะครับกับวันแบบ ชิวๆนะครับบ่อชิวๆคนบางๆนะ62อ่อนไป เนี่ย62เนี่ยบางเนี่ย62มันจะเป็นค่อนข้างจะเป็นคันรองลงมาละ เก็บกอหัว5เนี่ยได้ ต้อง10 20 86งั้นน่ะ คือเพื่อที่เรา จะดึงให้มันเร็วอ่ะ มันเกรงใจชาวบ้านเขาถ้าว่าช่วงน้ำเช้านะ หลังจากนั้นก็แล้วแต่จะหวานจะอะไรก็มันไม่ได้ขึ้นถี่ละ คนหลบกันได้ แต่ช่วงเดือดนี่โอ้โหถ้าว่าหวานนี่โดนด่าเลยแหละ เฮ้ยนั่นแหละปลาจริง แล้วพงจะเป็นงั้นแหละจะแบบเหมือนติดอะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆนั่นแหละปลา นั่นแหละปลานั่นแหละ เพราะมันไม่มีขยะอยู่แล้ว ถ้ารู้สึกว่ามันอะไรปุ๊บนี่คือวัดเลย นิดเดียวก็วัดเลยตึ๊กวัดเลยวัดไว้ก่อน นะครับเที่ยงแล้วนะที่ไม่ได้ถ่ายก็คือว่ามันไม่แดก กินข้าวเสร็จนะนี่บ่ายสองจะครึ่งแล้วนะมีห้องละหมาดด้วยนะครับเนี่ยตกปลาเสร็จนะครับกินข้าวเสร็จนะครับสำหรับพวกบรรดาบังๆนะครับพวกอิสลามนะใหญ่โตเลยอ่ะ อันนี้ดีมากเลยนะครับอันนี้ดีมากนะครับสำหรับพวกบรรดาบังๆนะไปเลยมาเสร็จนอนสักครึ่งชั่วโมงนะ ฟื้น <laughs> เริ่มด้วยปลั๊กนะครับ เริ่มด้วยปลั๊กไปก่อนนะ เดินเลาะมาตะกี้นะก็ถาม นะข้างๆนะ ไงบางได้เพิ่มไหมครับ ยังใช่ไหม7 ตัวเหมือนเดิม
รวมกันเดือนนึงอะนะ
<laughs> กี่ตัวแล้วบาง โอ้ตัวเดียวพอกันเลย นี่เดี๋ยวบ่ายสามกว่าๆนี่3 ตัวแล้ว <laughs> นะแม่อย่างป๋าเนี่ย7 ตัวนะครับคนนั่งหัวบ่อนี่ก็7 ตัวนะ บางคนนี้ตัวหนึ่งนะครับโอ้แถบเนี่ยได้กันเยอะนะ กัดดีนะครับส่วนที่แรกมันจะช่วงเช้านะ ช่วงเช้านี่คือบันเทิงเลยนะ ครับแต่ว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับกัดฝั่งนี้เป็นพิเศษ แต่ตั้งแต่หลุดประมาณสัก10 โมงมานี่ก็จะบางนะครับบางลงนะ ก็จะมาลุ้นกันช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนี่แหละ ถ้าได้ก็จะได้ช่วงเย็นนี่แหละ นะครับเพราะว่าตอนมืดเนี่ยเขาปิดแล้วนะ ตกไม่ได้ <laughs> ไล่ไปนะครับเดี๋ยวเดินไปยันท้ายบ่อนี่ปลากอ
ปลาตาบอด
ปลากอกูมาแล้วหนุ่ม ถึงช้อนลง
ปลาตาบอดเย็ดเก้ ตัวแค่เนี้ย
รู้ยังปลากอรู้ยังโอ้ยแมงอมดูดิ
อุ้ยปลากอยี่
แมงอมเต็มคอเลย
ยี่ปลากอ
แม่งแป๊บมาโอ้ยขาดเลย <laughs> ขาดพอดีเลยนี่ นี่แน่นไหมมันอมไปนะ ดูดิ ช็อกข้างบนนี่ใหม่นะ โอ้ลังบ่นอยู่เลยนะว่าไม่เคยโดนจากปลากอนะ รู้ยังนม
คืนหายไปเลย
หายเลยนะกระเดือกเลยนะ นี่นะหัวจิก 3.5 กรัมนะครับเห็นไหมช็อกขาด <laughs> ช็อกนี่แบบ เพิ่ <coughs> งต่อใหม่เลยนะผูกใหม่ๆนะครับยังไม่โดนปลานะที่เดียวเห็นไหม ช็อก20 ปอนด์นะครับขึ้นมาพอดีนะดิ้นขาดเลย แต่เหยื่อยังไม่เป็นไรเลยนะ
ดูก่อนว่าปลาตาบอดเปล่า
เพราะว่ามันโดนตะเบ็ดนะครับมันไม่โดนเหยื่อนะมันอมเข้าไป3 แต้ม3เลย โฟกิฟใหม่ <laughs> นี่ไม่ได้ใช้ฝีมือไม่ใช่เลยนะคือกอเฉยๆนี่แหละ นะก็เลยว่าถ้าว่ามือใหม่คือไม่ต้องกังวลนะครับมีปลายางหาปลายางมาสักแบรนด์หนึ่ง สักตัวหนึ่งที่ตัวเองมั่นใจนะครับแล้วกอไม่งั้นน่ะกอไปเถอะ โดนแน่ ประมาณนั้นนะครับ
ว่า
วันนี้เป็นไงสรุปได้กี่แต้ม
5 แต้ม
5 แต้ม
วันนี้ปลากัดก็ช่วงเช้าถ้าจั่วได้ก็ต้องรีบจั่วเพราะว่าปลาถ้ามันกัดมันกัดหมดตัวเลย
นะ
แล้วก็ถ้าให้ดีคือตรงไหนกัดเดินไปเลย
ไม่ต้องเก่ง
เดินไปเลยอย่าไปรอว่าปลามันจะวนมาคือมันไม่ได้วน จำนวนปลามันน้อยคือถ้าคุณจั่วได้จั่ว
นะแต่ว่าการเข้าไปนี่ก็ต้องมีมารยาทนะ
ต้องมีมารยาทหน่อยใช่ครับการเข้าไปคือมีมารยาทหน่อยการตกปลาบุฟเฟ่ต์มันไม่มีการแบบคือแบบที่ใครหรอกคือมีมารยาทเข้าไปเขาให้ตกอยู่แล้วเขาก็อยากให้เราได้ปลาเหมือนกันเพราะว่าที่ส่วนมากคือใครตกก็ได้แต่คือเจ้าของที่ที่เขานั่งอยู่ก็พี่ขอตีหน่อยแค่นั้นเองเดี๋ยวเขาก็ให้เข้าไปตกแหละ
ใช่ นะเดี๋ยวเผลอคุยเคยขอให้ยงให้เหยื่อกันอีกนะ
<laughs> ใช่ให้เหยื่อให้อะไรอีกใบ
สบายใจมีเพื่อนมีฝูงอีก
ใช่
นะครับแล้ววงการของเราก็จะ อยู่กันอย่างแบบสนุกสนาน
สนุกมีความสุข
วันนี้ก็คงจะลาแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับชั่วโมงแรก2ชั่วโมงแรกนะครับเราเดินเลยนะครับเดินให้รอบเลยนะครับสำหรับคนที่ขยันนะขยันอยากได้ตัว8โมงถึง10โมงนะครับเปอร์เซ็นต์กินดีมากนะสรุปวันนี้ได้3ตัวกับค่าคัน399ก็ถือว่า ไม่เจ็บเยอะพอได้ นะครับก็คงจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้ฝากกด Subscribe โอกาสหน้าไปที่ไหนเจอกันใหม่สวัสดีครับ